ใครควรให้พรใครนะ
ตอนนี้รู้สึกว่าลูกศิษย์ต้องให้พรหลวงพี่ทั้งสองรูปนะฮะ
เพราะคุณนั่นแหละอยู่กับคุณเนี่ยมีแต่งานเข้าไม่หยุดไม่หย่อนเลย
เห็นว่ามีเรื่องอะไรเขาถวาย 4,000 แล้วกลายเป็น 40,000 อะไรเนี่ยเป็นห่วงนะเป็นห่วงนะ
อาจารย์
ฮะ
ผมขออนุญาตพูดตรงๆนะ
ฮะ
อาจารย์ห่วงตัวเองก่อน
คำถามแทนคนทั่วประเทศ
หลวงพี่ครับ
นึกยังไงไปคบหมอปลานิดนึงนิดนึงนึกไงไปคบหมอปลาอธิบายอีกทีสิ
ไม่มีคนครบฮะ
ก็หมอปลาในเวลาใคร inbox มาขอให้ช่วยก็ไปค่าใช้จ่ายก็ออกเอง คาถาก็ไม่มีด้วยเนี่ยมีคนมาแฉ นอกจากหาวแล้วน้ำตาไหลด้วยเนี่ย นอกจากหาวแล้วน้ำตาไหล
เดี๋ยว จะมาขี้เกียจตอบแทนคุณนะพี่หมอปลา
คาถาก็ไม่มี
คนถามเยอะทำไมต้องคุณต้องอ้วกอยู่ตลอดเวลาทำไมของคุณเนี่ยคุณเลิกอ้วกได้ไหม
ทำไมต้องน้ำตาไหลทำไมต้องอ้วกทำไมต้องหาว
อันนี้
ท้องไส้ไม่ค่อยดี
อันนี้ตอบไม่ได้
ท้องไส้ไม่ค่อยดี
อ้วก
ฮะ
ท้องไส้ไม่ค่อยดี
อ้วกหาวน้ำตาไหล สามอย่าง
ไม่ วันนี้ผมต้องมาถามหลวงพี่ทั้งสองรูป
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
ไม่ใช่หลวงพี่มาถามผม
เรื่อง ไม่เคลียร์นิดนึงที่
ของขึ้น
ไปวันท่านไปวันต่อไปนิดนึงต้องจำไม่น่าจะลืม
อืม
ก็คือท่านไปช่วยแล้วก็ไม่ได้อะไรด้วยแล้วก็ไปทำลายความเชื่อที่ไม่ถูกต้องบางคนถูกหลอกเสียเงินเสียทองเสียครอบครัวแตกแยกนะหมอปลากับท่านไปวันไปช่วยซึ่งก็ชวนอาตมาหลายครั้งแต่อาตมาไม่ว่างเพราะกลัวทัวร์ลงนี่แหละ
เดี๋ยว
แล้วอาตมาก็พยายามโยนทุกอย่างไปไม่ว่าเรื่องเครียดเรื่องอะไรก็โยนไปสุดท้ายก็ยังมาแวะจนได้
ไม่ก่อนอื่นนะผมจะบอกว่าถ้าย้อนเวลาไปเมื่อประมาณสักอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าใครสังเกตเห็นพระมหาสมปองกับพระไมวันเนี่ยผิวพรรณจะนวลผ่อง เหมือนคนมีบารมี แต่วันนี้
ไม่เดี๋ยว
เมื่อกี้ผมเข้ามาผมสังเกตว่าหลวงพี่ทั้งสองรูปโดนของหรือเปล่าครับทำไมหน้าหม่นหมองกันทั้งคู่อะครับ
ขออนุญาตหาวกับอ้วกก่อนได้ไหม
ครับ
นี่
ผมแย่ผมแย่อาตมาแย่อาตมาแย่
อาตมาเนี่ย ทุบหลังทุบหลัง
เอาล่ะอาตมาแย่อาตมาแย่
ไม่ หลวงพี่ทั้งสองรูปโดนของไหมครับ
ของใครล่ะ
ไม่รู้ดิเพราะเห็นหน้าหมองๆปกติถ้าใครเห็นหลวงพี่มหาสมปองมหาวันเนี่ยมหาวันอาจจะเสียงดังมหาสมปองจะสนุกคึกคืนวันนี้มาเหมือน ใช่พระจริงไหมคู่นี้พี่ติ๊กหรือเป็นพระปลอมเนี่ยหรือตัวจริงตัวปลอมเนี่ย
ตัวจริงหรือเปล่าตัวจริงหรือเปล่า ปกติจะ energy เยอะพลังงานเยอะ
อวตาร วันนี้ไม่มี energy เลย
เฮฮาสนุกสนาน
เมื่อกี้เข้ามาตกใจมากเห็นนั่งพิง
เป็นอะไรอะเป็นอะไรท่านเป็นอะไรครับ
เสาอยู่ไม่รู้ พิงลำพังคนเดียวด้วย
คงไม่รู้มั้งเขา
หูแว่วป่ะครับ
รู้กันทั่วประเทศ
หลวงพี่พระมหาวันครับท่านหูแว่วป่ะครับ
นะ
พี่หมอเช็คหน่อยสิโดนของป่ะ
นี่รายการคุณพิเศษมากนะจริงๆทีมงานทำอะไรไม่ให้พูดและให้อะไรแล้วนะเนี่ย เขาบอกให้ทำตัวภาษาอีสานคือแขวตั้งเทิงอยู่ซื่อๆฟันข้างบนน่ะให้อยู่เฉยๆอยู่ซื่อๆก็แขวตั้งเทิง
อาจารย์ขออนุญาตถามอาจารย์หน่อยนะครับ
มันจะไม่ทำ
เรื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมไม่อยากเจาะจงแล้วเพราะว่าคนก็รู้กันหมดแล้วว่ามันไม่มีอะไร <laughs> ไม่ใช่เขาไม่ดีแต่ว่ากระแส
วิญญาณพี่หนุ่มกรรชัยเข้าสิงอุ้ย อุ้ย
<laughs> ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยความรู้สึกของอาจารย์ตอนนี้รู้สึกไงครับอันนี้ถามเจาะใจแบบเจาะใจอาจารย์เลย
รู้สึกจริงๆเลยรู้สึกถ้าจะรู้สึกไม่ดีคือ กลัวคนที่รู้สึกไม่ดีกับเรานั่นแหละ
อื
คือจริงๆ
อ๋อ
ม
เป็นคนเสพติดความรักจากคนอื่นอยากเป็นที่รัก
ห่วงความรู้สึกคนอื่นอีก
อยากให้คนยิ้มอยากให้คนหัวเราะเอางี้ไปเยี่ยมแม่เนี่ยไปเดินอยู่ข้างบ้านแม่
ครับ ครับ
ตรงข้ามมันมีคลองแล้วมีบ้านคนอื่นหมาเห่า เชื่อไหมต้องรีบเดินเพื่อไม่ให้หมามันเห่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะรบกวนเจ้าของบ้านเขาหมาบ้านเขานั่นแหละไม่ใช่อย่างนี้นะ
<laughs> มาเห่าเรา
หมาบ้านเขาเห่า
อืม
ต้องรีบเดินเพื่อหมาบ้านเขาจะได้ไม่เห่าเราเขาจะได้ไม่รำคาญ
หมาไปตรงนู้นครับอาจารย์
มันจะได้ไม่รำคาญ คือเราเป็นคน เกรงใจคนถึงขั้นนั้นก็ถามตัวเองนะ
อืม
เราก็อยู่โซนบ้านแม่เราเราต้องเกรงใจทำไมแต่เราเกรงใจฉะนั้นแล้วกังวลก็คือกลัวคนไม่ happy กับเรานั่นแหละกลัวคนต้องไป
อืม
ไม่อยากพูดได้ไง
หลวงพี่รบกวนหน่อยดิ
อ่ะ
ลานวัดทำไมรถทัวร์เต็มหมดเลยอะปกติจอดรถเก๋งรถแท็กซี่รถตู้ทำไมรถทัวร์เต็มหมดเลย
อะไรนะ อ๋อเป็นรมต.พัฒนาสังคมและการท่องเที่ยวท่องเที่ยวและพัฒนากับอะไรนะการท่องเที่ยวและกีฬา
ทอทอทอไง
ทัวร์ลง
อ๋อไม่เห็น
เสียงอื่นที่คึกโคม อาตมาก็นึกว่าอะไรอ๋อทัวร์ลงกุฏิอาจารย์สมปองฮ่าฮ่า
ไม่หลวงพี่
แต่เหมือนบาปกรรมนะอาจารย์
เนี่ย ขยันอะไรฮะ
ทัว
พอผมแซวอาจารย์วันเดียวทัวร์ก็มาลงผมบ้าง
แต่ว่าเอาอันนี้เหรอ
ร์สำนักพุทธ
อันนี้แหละหลังจากอันนี้
เอาอันนี้แซวก่อนทัวร์จะลงเหรอ
แซวก่อนเลยก่อนที่จะมีเรื่องของผม
เฮ้ย เนี่ยจะเข้าขั้นอวดอุตรินะเนี่ยอันนี้เข้าขั้นแล้วเนี่ย
ยังไงยังไง
อวดอุตริแบบรู้ล่วงหน้ารู้อนาคต
อ๋
อาจารย์
ว่าทัวร์จะลงก็เลยโพสต์
อ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งพูดเรื่องอวดอุตริ
ทำไม
ผมรู้สึกมีคนก็ฟ้องข้อหานี้อาจารย์ด้วยนะ รู้สึกยังไงฮะ
จริงๆอวดอุตริมันคืออะไรฮะ
อวดคืออวดอุตริจริงๆมันต้องแบบอวดว่ามีคุณวิเศษมีฌานมีอภิญญาเหาะเหินเดินอากาศเห็นนั่นเห็นนี
บรรลุอรหันต์บรรลุอร่หันต์อะไรเงี้ยซึ่งไม่มีในตน
่ แม
นะก็
ถึงกับจะปรับอาบัติกันรุนแรงเลย
เราก็พยายามนึกเราอวดอุตริว่าเราเหาะเหินเดินอากาศบรรลุอรหันต์ตอนไหนเนี่ย อะไรเงี้ย
อาจารย์ยังไหวใช่ไหมครับ
ไม่ไหวก็ต้องไหวมันมีเพลงอะไรนะของใครนะไม่ไหวบอกไหวอะไรอ่ะมันจะมีเพลงไม่ไหวบอกไหว ไหวแต่ว่าก็
เอาไหว
หลวงพี่
เป็นห่วงความรู้สึกแม่เพราะแม่ติดเตียงนี่ขอความเห็นใจจากสังคมแต่อันนี้เรื่องจริงนะแม่ติดเตียงแม่ก็จะแบบแม่จะเก็บข้อมูลเก่งแล้วก็พี่สาวคนโตเนี่ยจะเรียนน้อยจบแค่ป.3
อ๋อ
โทรมาเลย อ่ะเขาจะจับน้องเราสึกเหรอ
อุ้ยอย่างนั้นเลยเหรอครับอาจารย์
พี่สาวคนโตตกใจอยู่บุรีรัมย์
แล้วขอโทษแล้วเตรียมตัวยังครับเตรียมตัวยัง
บอกหมอปลาไปแล้วนี่ว่าถ้าต้องสึกก็ขอเป็นทีมงานถือไฟให้เนี่ยคุณยังไม่มีไฟนะเนี่ยคุณมีแต่กล้องคุณขาดไฟ ก็เลยเตรียมไว้อยู่เหมือนกันก็มันก็มีทำใจไว้นะอะไรเงี้ย เป็นคนยอมแพ้ง่ายเป็นคนตกใจง่าย
ไม่แต่ก่อนอื่นนะผมขออธิบายนี่คือไม่ได้เข้าข้างหลวงพี่มหาสมปองนะ อย่างเรื่องการแซวประเด็นการเมืองน่ะหลวงพี่แกพูดหยอกให้คนขำนะ แกจะหยอกทุกยุคทุกสมัยนะ
เนี่ยอาตมาก็ให้สัมภาษณ์อย่างนี้นะ
อันนี้คือผมไม่ได้เข้าข้างนะคือผมก็งงว่าจะไปโยงประเด็นการเมืองไปทั้งที่ก่อนนั้นเนี่ยผมเคยมาถ่ายหลวงพี่ตั้งสองรอบหลวงพี่ก็แซวนายก คือแซวแบบน่ารักไม่ได้แซวแบบ อยู่คนละข้างไม่มีนะฮะเพราะท่านไม่ยุ่งการเมืองผมก็งงนะหลวงพี่ ต่อจากนี้ไปมุกการเมืองก็ไม่มีเลยหลวงพี่
อาจจะคิดเยอะแล้วน่าจะไม่มีแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ขนาดนี้ยังต้องคิดอีกเหรอ อาจารย์ไม่ควรต้องคิดแล้ว
อันนี้ถ้าเราคัดนะอาจจะต้องคิดเยอะเอาพูดมาสิยังต้องคิดอีกเลย
ยังต้องคิดอีกเหรอ ไม่ต้องคิดแล้ว
หลวงพี่แต่การเมืองอ่ะ มันเป็นเรื่องขำๆนะหลวงพี่ไม่เอาแล้ว
ช่วงนี้เขาไม่ขำ เขาไม่ขำมันจะมี
ต่อมานึกถึงใครรู้ไหมเหมือนกันหมดนึกถึงคนอย่างโนตอุดมอ่ะ โนตอุดมเนี่ยทุกเดี่ยวแกแซวหมดนะ
ใช่
นี่จะมาให้สัมภาษณ์กับสื่อก็บอกอย่างนี้แหละอาจารย์สมปองนี่ไม่ได้ต่างกับโนตอุดมเลยนะ
ครับ
นั่นไอดอลนะฮะ
คือ
ตาม
ไม่ว่ารัฐบาลไหนรัฐบาลยิ่งลักษณ์แกก็แซวไม่ใช่ว่าแกเลือกแซว
Thank you ทีทา
คอนกรีตถนนคอนกรีต
ถนนคอนดีใจที่ได้เป็นประธานถนนคอนกรีตคอนกรีต Thank you ทีไทม์ขอบ thank you thank you thank you แซวตลอดแซวหมด
แกแซวหมด เหมือนกัน
ท่านอภิสิทธิ์ก็ ผม9โมงมา10โมงเชิญ10โมงมา11 โมงแป๊บนึงที่มุกนี้มันต้องหา
หลวงพี่ทีเนี้ย ครับ
9โมงมา10โมง10โมงมา11โมงเอ้าทำไมท่านมา late ครับ late อะไรครับท่านมาช้า1ชั่วโมงค่ะท่านมาช้าอะไรครับก็ท่านมาสาย1ชั่วโมงผมไม่ได้มาสายครับเป็นนโยบายของพรรคผม ประชาชนต้องมาก่อน คือมันจะเป็น step เป็นอะไร
เดี๋ยว ยังไม่เคลียร์เลย ยังไม่เข็ดอีกเลย
ทีนี้มุกเหล่านี้มันจะยากนะบางทีโยมเนี่ยพอเราไม่เล่นอ่ะก็จะแบบทำไมไม่เล่นอย่างเงี้ย
เพราะมันเป็นภาพไปแล้วใช่ไหม
ไม่ยังจะถามอีกเลยว่าทำไมไม่เล่นมันไม่ได้แล้วตอนนี้
แล้วขอโทษนะ แล้วหลวงพี่รู้สึกเป็น
ไม่อะไรนะบางทีมองหน้าแล้วมาถอนหายใจอะไรก็ไม่รู้
ไม่ แล้วหลวงพี่มหาสมปองรู้สึกเป็นห่วงพระน้องไหม
เป็นห่วง
อ๋อ
ไม่
เขาเป็น
ให้ท่าน save ตัวเองก่อน <laughs> อาจจะจากใจฮะอาจารย์
อันนี้คือน้องเป็นน้อง
จากใจ
10 ปีแต่สมองน่าจะเป็นพี่ประมาณ10 ปี จริงๆเขาฉลาดเขาอ่านหนังสือเยอะคือเราหลังๆสารภาพไม่ค่อยอ่านตั้งแต่มีโทรศัพท์อ่านได้เนี่ยหนังสือแต่ท่านจะต้องไปหาซื้อหนังสือตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้ามีเรื่องยากๆอ่ะ
ครับ
ใช้คำว่ามีเรื่องเสี่ยงๆดีกว่าก็จะโยนให้ท่าน โยนนักข่าวฟ้องท่านว่าอาจารย์สมปองไม่ให้สัมภาษณ์ครับโยนมาให้ท่านเนี่ยเราก็รู้สึกสบายใจนะ
ครับ
เฮ้ยเรารอดแล้วอะไรเงี้ย ไม่รอดแฮะ
อาจารย์ผมถามอาจารย์คำหนึ่งได้ไหม
แต่ท่านเป็นใครครับ
ถ้าเกิดอาจารย์ย้อนเวลาได้เนี่ย อาจารย์จะอยากรู้จักผมกับพี่หมอปลาไหม
ย้อนได้อยากรู้จักไหม อยากรู้จักฮะ เพราะว่าชอบตั้งแต่พี่โน้ตแซวผมแย่ผมแย่นะตั้งแต่นั้นแล้ว มันตั้งแต่วันน่ะท่านเป็นเนรเนี่ยไม่เคยกราบอาตมามาด้วยความนอบน้อมนะอาตมาเป็นพระท่านเป็นเนร พระป่าให้สามเณรไง เราผูกพันกับความเป็นสามเณร ท่านชอบ
คืออย่างที่อาตมาภาพพูดเนาะไม่ใช่ว่ามาอัดแล้วก็เชียร์กันเองอะไรกันเองแต่เวลาท่านทำงานเบื้องหลังอะไรเนี่ยคนไม่รู้เลย
ไปนะ
ไอ้อย่างเรื่องทีมฟุตบอลเหมือนกันนะท่านทำส่งเสริมให้เด็กเล่นกีฬาแถวบ้านไม่มีใคร ไปดูเลยถ้าท่านทำอะไรเพื่อสังคมแต่พอท่านเซ็นเป็นที่ปรึกษา หาเรื่องเล่นงานเนี่ยอาตมาว่าแย่มาก
ได้FC ช่องหมอปลานะผมบอกกันว่า พระสองรูปเนี้ย เป็นพระดีนะฮะ คือผมไม่รู้ว่าท่านจะโดนกลั่นแกล้งอะไรแต่เพราะผมสัมผัสกับพระ สองรูปเนี้ย ผมมั่นใจ นะผมมั่นใจครับว่าท่านคือพระที่ดีเป็นพระนักพูดนักปฏิบัติพระนักเตือนสติให้คนมีข้อคิดดีๆนะฮะ ถ้าใครมาคอมเมนต์ด่านะ มึงไม่ต้องเสือกเข้ามาดูช่องกู มึงเลิกติดตามกูด้วย นะ ถ้ามึงเข้ามาด่า นะเพราะว่าผมอะสัมผัสรู้ ทุกกับทุกอย่างอะอย่างพระมหาวันเนี่ย ท่านก็เล่าเรื่องราวบางเรื่องราวซึ่งท่านก็ไม่เคยเปิดเผยอย่างเช่นมีผู้ประกาศข่าวคนหนึ่งช่วยนู่นนี่นั่นท่านก็เล่าให้ผมฟังหมดแต่หลายคนคิดว่า ท่านมีตังค์ ไม่มีนะครับ จริงไหมหลวงพี่
มีหนี้อยู่ฮะ
แล้วหลวงพี่ก็
เดี๋ยว
ขอโทษ
เยอะด้วย
หลวงพี่ขอโทษผมขอถามความรู้สึกหลวงพี่ตัวเนี้ย
ครับเดินผ่าน
รู้สึกเป็นไงไหม ที่บางคนเขามองหลวงพี่ ไม่ดีอ่ะ
มันก็มีระแวงแหละเวลาเดินไปบางทีก็จะมีคนมองบ้างยิ้มบ้างทักทายบ้างถ่ายรูปบ้างอะไรเงี้ย ก็ยังแซวว่าวันนี้มาเนี่ยจะมองยิ่งกว่าเดิมไหม <laughs> แล้วมองด้วยสายตายังไงอะไรมันก็มีไม่ใช่ว่าเราไม่แคร์สังคมเราต้องแคร์เพราะเราเป็นพระบ้านที่อยู่กับสังคมมันก็มีความแคร์อยู่ว่า เขา happy หรือเปล่าคือเรายังเน้นว่าเราเป็นอยากเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขงั้นใครเจอเรา
อืม
อยากให้เขามีความสุขอ่ะอยากให้เขา
มีรอยยิ้ม
พี่ไม่ใช่เห็นเราแล้วแบบ <coughs> ยังไงนะอะไรนะอะไรเงี้ยเราอยากให้อย่าเป็นอย่างนั้นมากกว่าแล้วอยากจริงๆอยากให้ทุกคนด้วยทั้งๆที่รู้ว่ามันเป็นไปได้ยากว่าทุกคนจะปลื้มเราชอบเราบางทีชอบสายปฏิบัติเงี้ยก็ไม่ปลื้มเราที่เราหามากไปหรือชอบพระที่ อยู่ในวัดในวาเนาะแต่เราไปบางทีไปข้างสนามฟุตบอลอะไรการกุศลอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เข้าใจเขาอีกแหละเนี่ยเมื่อกี้ไม่เห็นด้วยนะที่หมอปลาบอกอย่าเข้ามาดูนะเขาว่าอะไรมันก็ต้องมีคอมเมนต์บ้างก็แค่ให้ทีมงานไล่บล็อกเท่านั้นเอง
ไม่ เมื่อกี้คือที่พูดเนี่ยคือจะพูดเพื่อช่วยหรือว่าพูดเพื่อหางานเพิ่ม
ไม่ผมจะพูดว่าคือเมื่อไม่ชอบเขานะเมื่อไม่ชอบหลวงพี่ทั้งสองรูปเนี่ย แล้วคุณจะมาดูให้คุณเกิดความอิจฉาริษยาตาร้อนทำไมล่ะ เมื่อไม่ชอบก็ไปดูช่องที่คุณชอบ
มาอีกแน่นอน
นะ คือผมบอกแล้วผมทำคลิปเนี่ยเพื่อเอาใจผมและคนที่มีความคิดเดียวกับผมแต่ถ้าไม่ชอบคลิปช่องผม
ทัวร์เตรียมมา
แล้วคุณจะมาดูหาพระแสงทำไมล่ะ นะ
สุราษฎร์ธานีสุราษฎร์ธานี
ทำไมต้องสุราษฎร์ครับ
อะไรฮะ
พระแสงฮะหาพระแสง
เอาป้าแสงอยู่สุราษฎร์เหรอฮะ
ตายเนี่ยเพิ่งมีมุกเดียวตั้งแต่พูดมาเนี่ยปกติต้องมาทุกนาทีเนี่ยเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเพิ่งมาเดียวอะไรก็ดู
เดี๋ยว เฟลไหมฮะความรู้สึก
เฟลครับสารภาพเลยผมเหมือนทำใจได้ผมเป็นสมมติสงฆ์อ่ะตรงๆเพราะฉะนั้นผม
ครับ
อะไรที่ คือเหมือนที่บอกอ่ะ 90% ชมเลยนะแล้วก็รู้สึกดีนะแต่ว่าถ้ามีสัก 10% หรือ 1% แม้กระทั่ง 1% มันก็รู้สึก fail ว่าเราอยากให้คน happy มีความสุขคำ fail ง่ายๆเลยนะ ถ้าหามากๆนะสึกมาเล่นตลกเลยไหมอะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าตลกไปวันๆอย่างเงี้ยแค่นี้ก็มันก็
ครับ
fail นะเรา
ไม่หลวงพี่ผมมองว่าอย่างหลวงพี่พระมหาสมปองเนี่ยก็จะเทศสไตล์แบบ ไม่ให้คนง่วง นะผมว่ามันเป็นมุก ตามยุคตามสมัยอาจารย์หลวงพี่มหาวิวันเนี่ยก็จะสอนเรื่องของธรรมะ คือผมมองว่า ทั้งสองรูปเนี่ย ทิศทางการสอนคนเนี่ย มันแตกต่างกันจริงแต่จุดมุ่งเน้นของแต่ละรูปผมเข้าใจความรู้สึกว่าต้องการให้คนเหล่านั้นเขารู้สึกยังไงครับ แต่ไอ้พวกที่ผมไม่รู้นะว่า ทำไมเขาแยกแยะไม่ถูกนะหลวงพี่ แยกแยะไม่ถูก บางคนก็หิวแสงพอมีประเด็นปั๊บรู้จักคำว่าหิวแสงนะหลวงพี่นะ
พอได้ยินนั่นนะรู้ฮะรู้ฮะรู้ฮะ
ก็ บางคนหิวแสงเกินอ่ะคืออยากออกเป็นสื่อต้องหิวให้ได้อ่ะไม่เข้าใจนะ
อย่าไปแซวเขาเดี๋ยวเขาก็หาว่าเราหิวแสงทำไง หิวแสงก็กินเท่านั้นแหละ หาไหม ดูจืดๆอ่ะ ดูก่อยๆ
คือ อาจารย์ดูเหมือนอาจารย์พยายามจะฝืนตัวเองอะไรหรือเปล่า
มีบ้างตอบคำถามอีกทีมันมีผลต่อการบรรยายส่วนมากทีมงานจะให้กำลังใจเยอะพระอาจารย์ดร.สมพงษ์เนี่ยจะแบบ
อ่า อ่าฮะมี
เอาหน้าก็เป็นเรา happy มีความสุขต่อไปอย่างเงี้ยแต่มันก็เอาความเป็นจริงมัน ก็มีผลนะ
มีไหมหลวงพี่มีนะ
มีฮะมีฮะแต่ไม่ใจแข็งเหมือนท่านถึงบอกว่าท่านเป็นน้องเป็น10 ปีแต่ว่าท่าน มีความเป็นผู้ใหญ่ใจแข็งกว่า
ไม่แต่ภูมิต้านทานของพระสองรูปเนี่ยถ้าใครรู้สึกก็จะรู้ว่าหลวงพี่พระไพวันเนี่ยท่านภูมิต้านทานเนี่ยเยอะมากแล้ว
ไม่หน้าด้าน <laughs> อันนี้ท่านไม่ด้านท่านผิวพรรณท่าน
ยุงกัดปุ๊บเป็นแผลเลยฮะอันนี้น่าจะบ่งบอกได้อาตมายุงกัดเกาปุ๊บเป็นแผลเลย
อันนี้ ไม่ด้าน
แต่หลวงพี่ท่านชินไง
แต่อันนี้
อันนี้ยุงกัดไม่เข้าเลย
โอ้โห
ท่านเคยล้มหน้าฟาดหนามหนามหักหน้าไม่เป็นไร
เนี่ยอาจารย์ก็อย่างนี้ไง
หลวงพี่ขอโทษหลวงพี่
ผมถามอาจารย์หน่อยนะ
ถาม
หลวงพี่ทั้งสองรูปเนี่ยภูมิต้านทานอ่ะ ไม่เท่ากันนะ หลวงพี่มหาสมปองครับถามจริงๆหลวงพี่เคยเจอเหตุการณ์แบบสำนักพุทธพวกนี้จะมานู่นนี่นั่นเคยเจอแบบนี้ไหม
ปกติไม่เคยแต่ว่ามีครั้งก่อน ที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ มีครั้งก่อนที่ ก็มีคนโทรไปไม่บอกชื่อบอกนามสกุลด้วยนะว่าสมปองอาเทศมีแต่ตลกเนาะธรรมะสาระหายหมดเลย เราก็ตะลึงก็มีหนังสือส่งมาที่รักษาการเจ้าหน้ากรุงเทพตอนนั้นส่งมาที่
โทรไปที่ไหนครับอาจารย์
ส่งไปที่สำนักพุทธนะฮะแล้วก็มาที่กรุงเทพนะครับส่งมาที่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่แขวงก็ถึงเจ้าวาดก็
อ๋อ
ครับ
มีเลขาถือหนังสือมา เราก็ต้องทำเรื่องชี้แจงเป็นข้อๆไปว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีสาระเพราะว่าเราต้องดูหัวข้อก่อนอย่างวันนี้อาตมายังถามนะพรุ่งนี้หัวข้ออะไร เนื้อหาประมาณไหนวัตถุประสงค์อะไรเราต้องดูเวลาเราบรรยายเนาะ
ครับ
หัวข้อวัตถุประสงค์ใครฟังแล้วเราก็ค่อยเอามุกใส่เข้าไปตั้งหัวข้อใส่ธรรมะเอามุกใส่ฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ยกเว้นว่ามันจะมีช่องที่เขาไปตัดฮ่าๆแล้วเอาไปลง YouTube เขาแล้วรวมอะไรเงี้ยซึ่งก็เคยเจอครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นครั้งที่สองแต่ครั้งนี้รู้สึกจะเข้าไปลึกกว่าเดิม
แต่ครั้งแรกก็คือไม่หนักหนาสาหัสเหมือนครั้งนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ฮะท่านรักษาการเจ้าวาดท่านก็ เรียกไปตักเตือนทำหนังสือชี้แจง
แต่ครั้งนี้เป็นข่าวใหญ่โต
ใช่ไม่เคยคิดว่าต้องมานอนดูข่าวตัวเองนะฮะแล้วพยายามจะไม่ดูนะแต่ มีน้องสะกิดว่าเดี๋ยว ผมให้สัมภาษณ์เรื่องพี่นะอะไรเงี้ย
อย่างหลวงพี่
เลยดูว่าเขาจะซ้ำเติมเราหรือว่าเขาจะ
อืม อืม
เป็นกลางให้เราคือไม่ต้องเข้าข้างเอาแค่เป็นกลางให้เราเราก็ชื่นใจแล้วคือพระอย่างท่านเนี่ยนะฮะแค่มีความเป็นกลางให้เรา เราก็ดีใจแล้วไม่ต้องเข้าข้าง
หลวงพี่จะร้องใช่ไหมจะร้องใช่ไหม
เข้าใจไหมฮะ พระอย่างท่านเนี้ย ไม่ต้อง
อาจารย์ทำไมดูแบบ
พระอย่างท่านไม่ต้องเข้าข้างเราแค่เป็นกลางให้เรา <laughs> นี่พยายามจะย้ำ
จะเอาทิชชู่ก่อนไหมฮะ
นี่พยายามจะเล่นมุกนะเนี่ย ว่าจะไม่ดูแล้วพี่สาวบอกดูดูดูเนี่ยคือปกติจะไม่ค่อยดูตัวเองอะแม้กระทั่งสนุกก็ไม่ดู
อ๋อท่านก็ดู ใช่ไหมฮะ
ดูด้วยฮะแม่ก็นอนดูแล้วก็เหมือนแม่กังวลเนี่ยเราก็แบบพูดแล้วน้ำตาจะไหลก็บอกว่า
อย่างหลวงพี่ไพวันเนี่ยท่านโดนบ่อยมาก
คือท่านสมควรโดนอยู่แล้ว สมควรโดน
เอาแล้ว
สิ่งที่ท่านไปลุยสำนักเขา บุกเข้าไปคนอื่นเขาไม่ให้เข้าก็เข้าไปรูปเดียวเข้าไปเสร็จก็เอาเนื้อหาที่พูดกับเขาอะมา ถ้าความรู้สึกคนนั้นนะเล่นงานเขา คือท่านสมควรโดนอยู่แล้วจนเคยเตือนท่านว่าอย่าไปแต่นักข่าวกับทีมงานกับหมอปลาเอาตำรวจไปด้วย
หลวงพี่ วันนี้
เผื่อมีบางคนที่เขาไม่กลัวอะไร
หลวงพี่วันนี้ผมได้คุยในรถกับท่าน ผม ตกใจ หลวงพี่ท่านไพวันท่านบอกว่า ถ้าแกโดนเยอะแบบเนี้ยแกก็อยากจะ ลาสิกขาบทเลย เลยผมบอกว่าหลวงพี่อย่าเด็ดขาดเพราะว่าถ้าพระที่กล้าพูดแบบเนี้ย ไม่มีอ่ะ ศาสนาเราเละเทะอีกเยอะ นี่คือสิ่งที่ผม เข้าใจหลวงพี่นะวันนี้ว่า โดนบีบเยอะๆอ่ะ พอโดนบีบไปเยอะแล้วคือสิ่งที่ทำมาเหมือนท่านน้อยใจอ่ะวันนี้ผมได้คุยกับท่าน แต่ก็ขอร้องท่านว่าอย่าเลยหลวงพี่
ชอบพูดเหมือนรุ่นพี่เราที่สึกไปนะถ้าท่านสึกผมจะไปคบกับท่านเอ้าที่พี่สึก
จริงๆ
ผมจะคบกับพี่เหรอ
จริงๆหลวงพี่วันนี้คือ
พี่สึกผมจะคบกับพี่แต่ถ้าผมสึกพี่จะไม่คบกับผมเอ๊ะมันยุติธรรมไหมเนี่ย
มันไม่แฟร์นะ
ไม่ค่อยแฟร์เลยอ่ะ
คือวันนี้ พอได้ฟังแล้วผมเข้าใจในความรู้สึกของหลวงพี่ที่ว่าโดนนะ แม้กระทั่งไอ้เรื่องเงิน 40,000 เนี่ย ท่านก็ไม่ได้ไปรับอะไรเลย แล้ววันนี้พอไปปั๊บต่างคนก็ต่างโบยกันไป ไม่เคลียร์นะหลวงพี่
ยังไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
แต่ก็ฝากแล้วเดี๋ยว
เป็นห่วงจริงนะเป็นห่วงเราเห็นตรงนี้เราเป็นห่วงจริง นะพี่มีอะไรที่พี่ช่วยได้ไหม
มีครับอาจารย์
ครับช่วยอะไรฮะ
ช่วยตัวอาจารย์เองให้เยอะๆผมไม่อยากให้อาจารย์ต้องมารับศึกแทนผม อาจารย์ไอ้แค่รถทัวร์ที่มาหาอาจารย์ผมว่าอาจารย์ต้อนรับไม่หวั่นไม่ไหวแล้วนะครับอาจารย์
ผมก็ไม่เคยคิดนะชีวิตเอานี่ปลอบใจแม่รู้ว่าแม่กังวลแม่ถึงจะป่วยติดเตียงแต่ความจำแม่ยังดี
อ๋อ
ก็บอกแม่ว่าเอานะแม่ก็ไม่เสียชาติเกิดละเกิดมาชาติหนึ่งแล้วแบบ ออกข่าวหลายช่อง <laughs> มีแต่พี่แบบดังๆทั้งนั้นเลยเอ่ยชื่อเราถึงมันจะข่าวไม่ค่อยดีนะแต่มันก็ อุ๊ยอุตส่าห์เอ่ยพระมหาสมปองอะไรเงี้ย ช่องอมรินทร์อย่างเงี้ยเคยเหลือชีวิตจะมาเอ่ยพระมหาสมปองก็มีแต่หมหาไพวันท่านมหาไพวันหมอปลาหมอปลาอะไรเงี้ยมันก็แอบปลื้มนิดๆไหมไหม แอบปลื้มนิดไหม
ตกลงดีใจหรือเสียใจครับท่าน
เนี่ยลังงงๆในความรู้สึกอยู่ว่า
อืม
แอบปลื้มนิดๆไหมที่โอ้โหมีแต่คนดังๆเอ่ยชื่อเรานักข่าวที่เราดูมันตั้งเป็นเณรอะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่ได้ดีใจจริงหรอกนะถ้ามันเป็นข่าวดีมากแบบสมปองโกอินเตอร์ ประเทศที่สมมตินะฮะสหประชาชาติเหมือนท่านพระพรหมบัณฑิตอะไรเงี้ยเนาะ หรือว่าไป อะไรองค์กรอะไรนะโนเบลที่เขาแจก
สาขาโนเบล
อะไรสวีเดนที่ท่านเจ้าคุณสวีเดนท่านบอก
ครับ
สต็อกโฮล์ม City Hall อย่างเงี้ยซึ่งเราเคยไปนะก็ไม่เป็นข่าวนะเราไปงานสันติภาพโลกเนี่ย ไปนั่งที่เดียวที่เขาแจกโนเบลอ่ะ แต่มันก็จะไม่เป็นข่าวอย่างนี้อะไรเงี้ยฮะถ้าเขาเอ่ยชื่อเราในงานอย่างนั้นนะเราก็คงมีความสุขกว่านี้อะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็ แอบปลื้มแต่ไม่ต้องเอ่ยมากก็ได้ฮะอาตมาว่า เนาะ ครับ อะไรล่ะจะเงียบทำไมนะ
ไม่ ตอนนี้ คือ ถ้าทุกคนได้ฟังความในใจของพระ สองรูปเนี้ยก็จะรู้นะว่าจุดประสงค์ของท่านแท้จริงอ่ะมันคืออะไรอะครับ
อ่ะผมถามแบบฟันธงอาจารย์สักคำถามหนึ่ง ถ้ามีคนมาให้อาจารย์รีวิวอีก อาจารย์จะรีวิวไหมครับ
อ๋อยังจะกล้ามากันอีกนะฮะใครช่างกล้า ไม่เห็นสภาพจิตใจหน้าตาตอนนี้เหรอ นะฮะตอนนี้ถ้าต่อให้ขอร้องต่อให้
ไม่มีแบบว่าสบงขันอะไรไม่มี
เอาตรงๆนะแต่ก่อนก็เคยแซวนะ เนี่ยยี่ห้อนี้เลยด้วยซ้ำเนี่ยเคยแซวเคยอะไรด้วยเป็นคนชอบเชียร์ของคนไทยอย่างเงี้ยเราจะชอบเชียร์ทีนี้
อืม
พอด้วยอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็ คงไม่ใช่คงหรอกก็ไม่แล้วล่ะต้องอย่าว่ากันนะอย่าว่าแบบ
อืม
อาจจะสมองแรงน้ำใจจังไหนของคนนั้นเคยเชียร์ทำไมของผม
จริงๆต้องฝากไปถึงโยมด้วยเนาะบางทีเห็นว่าพระท่านเมตตาง่ายอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ท่าน
ไม่เชียร์
ไปรีวิวอะไรให้อะไรเงี้ยแต่มาว่าต้องมี limit บ้าง
แต่ไม่ได้แต่มันเหมือนไม่ได้รีวิวนะพระอาจารย์หลวงพี่เพียงแต่ แนะนำผลิตภัณฑ์ให้กับลูกศิษย์
ด้วยความหวังดีแหละพูดง่ายๆคือด้วยความเมตตาด้วยความหวัง
ครับ
แต่ก็เพื่อความเป็นธรรมก็บอกก่อนหน้านี้ที่บางท่านเขาก็ไม่ได้ให้เชียร์หรอกเราก็เสนอเขาเองว่าขายดีไม่ขายไม่ดีเดี๋ยวเชียร์
ดีอะไร อยากช่วย
ฉันเดี๋ยวเผื่อที่ผ่านๆมาเดี๋ยวเขาจะหาว่า เอามายัดเยียดให้ท่านหรือเปล่ารบกวนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราก็อาจจะอยากช่วยเขาเองก็มีหลายราย อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวเขาจะ ท่านเคยเชียร์ของผมผมไม่ได้ยัดเยียดท่านนะอะไรเงี้ยบางทีเขาเกรงใจด้วยซ้ำต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาหน่อย
แค่อธิบายให้เขาเข้าใจ
ก็เดี๋ยวหาว่าอันไหนที่ท่านเคยเชียร์แสดงพวกนี้ไปยัดเยียดรบกวนท่านเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันอะไรเงี้ยเพราะบางทีเราก็เสนอเองถ่ายกล้องมาอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็งงๆ ได้เหรือครับได้เหรออะไรเงี้ยเขาก็มีเหมือนกันแล้วก็เอาเธอเชียร์กันอะไรเงี้ยมันก็มีอย่างนั้นด้วยนะ
แต่มุกการเมืองก็จะไม่มีอีกต่อไป
สำหรับพี่น้องประชาชนทุกคนนะ แน่เห็นไหมนะกูก็อย่างเงี้ยกูก็ชงมายังไงก็คงเท่านี้พอนะเพราะว่าเคยถามท่านแล้วว่าแซวได้ไหมท่านก็บอกได้แต่ว่าตามเหมาะสมนะ นี่คือขออนุญาตท่านจริงๆนะแล้วท่านก็พูดจริงๆว่า
อ๋อเคยคุย
ได้ครับแต่ว่าตามสมควร เจอกันกับท่านเคยขออนุญาตท่านแล้วแต่หลังๆมันน่าจะเริ่มเกินสมควรมันเป็นสมปองไปเยอะ
สรุปคือไม่สมควรคือพระมหาสมปอง
อุ้ยอย่าสรุปอย่างนั้นสิก็ถ้าอันไหนถ้ามันเกินสมควรไปสมปองเกินไปก็ ต้องมีคำว่าสมอยู่คือเกินเหมาะสมไปก็ขออภัยจริงๆอะไรเงี้ยอาตมาจะไม่เหมือนน้องอาตมาหรอกน้องอาตมาจะไม่
เอาละพี่ อยากจะฝากอะไรตอนสุดท้ายไหม
ก็อยากให้ทุกท่านมีความสุขนะฮะไม่ว่าจะด้วยธรรมะด้วยการฟังอาตมาหรือว่าท่านไพวันหรือว่าพระรูปไหนก็แล้วแต่พระอาจารย์ศักดาอาจารย์พยอม อาจารย์ววชิรเมธีเห็นตอนนี้มีเอาภาพไปเปรียบซึ่งจริงๆตรงๆเลยนะอาตมา สนิทกับท่านนับถือท่านเป็นน้องท่าน5 ปีได้เหมือนหลังเห็นภาพเอามาประกบแล้วก็ผิดถูกอะไรสักอย่างเนี่ยไม่ จริงๆไม่อยากให้เปรียบเทียบอย่างนั้นเพราะว่าพระเราก็รักกัน
อืม
นะเราเป็นพี่น้องกันหมดเลยฮะเราเนี่ยถ้าไม่ได้อยู่หน้ากล้องบางทีไปทักทายกันเราไม่ได้ถ่ายทุกครั้งนะ เราก็รักท่านนับถือท่านอะไรเงี้ยบางทีเห็นเอาภาพมาเปรียบแล้วเราไม่ เป็นน้องท่าน5 ปีอะเราไม่ได้อยากเปรียบเทียบท่านอาตมาจะไม่เหมือนท่านไพวันที่เป็นน้อง10 ปีก็ยังมาเทียบอะไรเงี้ย แต่ว่า
<laughs> เดี๋ยวเทียบใคร ผมไม่เคยเทียบอาจารย์
แต่ท่านอาตมาเป็นน้องท่านอาจารย์พระเมธีวชิโดมหรืออาจารย์ววชิรเมธี5 ปีแต่อาตมาไม่เคยคิดเทียบท่านเลยเวลาอะไรเงี้ยแค่ได้นั่งใกล้ๆอย่างเงี้ยก็เป็นเกียรติแต่ก็ท่านไพวันก็เป็นเกียรตินะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่อยากให้เปรียบเทียบกันหรือคือไม่ได้ดีใจว่าสมมติมีคนมาให้กำลังใจเราชมเราแล้วไปว่า
อีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่งหรืออีกฝ่ายหนึ่งหรือใครก็แล้วแต่คือมัน
อืมอืมอืม
ไม่ได้ปลื้มใจนะอุ้ยเขาเชียร์เราเขาชมเราแต่ไปว่า
นะ อืม
มันไม่ได้รู้สึกดีเพราะว่า ใครโดนว่าเขาก็รู้สึกไม่ดีทั้งนั้นเราโดนว่าเราก็รู้สึกไม่ดีฉะนั้น อยากให้รักกันอะไรที่ขอโทษให้อภัยกันได้นะก็ขอโทษให้อภัยกันอะไรเงี้ยโอ้ยลิ้นพันไปหมดแล้วก็อยากจะให้คนไทยรักกันอะไรเงี้ยอย่าแบ่งฝักแบ่งฝ่ายว่าสุดท้ายชีวิตมันสั้นจริงๆนักคอมแป๊บเดียวไปแล้วพี่โรเบิร์ตไปแล้วตอนพี่นั่งคุยกับนักคอมในงานพี่โรเบิร์ต
แป๊บเดียว
จะรู้ไหมนักคอมจะอยู่อีกแค่ไม่กี่เดือนถัดมาไม่มีใครรู้อาตมาหมอปลา
ผมชอบคำอาจารย์พยอมนะครับ
โอ้ทำไมไม่ชอบคำพี่บ้างพี่พูดดีตั้งเยอะหลายอย่างเลยจู่ๆก็ไปชอบ
<laughs> ชอบอาจารย์ชอบ
แต่ผมก็ชอบนะผมก็ชอบ
ชอบนะชอบนะโดนนะ
เห็นหลวงพ่อพูดถึงผมครับอันไหนที่น่าโดนก็โดนอันไหนไม่น่าโดนก็ไม่โดนหลวงพ่อบอกผม
เอออย่านะอย่านะ <laughs> เมตตาผมมาก
ชอบหลวงพ่อพยอมอันไหนฮะ
ผมชอบยอมอาจารย์พยอมเคยพูดกรณีตัวเองเหมือนกันกรณีที่เคยมีปัญหากับวัดพระธรรมกายอาจารย์พยอมก็พูดดีให้สติดีว่า
ไปอยู่ ไปเลยนะ
อีกนิด
<laughs> จะชอบอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปเลย
ยังไม่ทราบว่าอีกเลย
ไปหมดแล้ว
ยี่ห้ออะไรฮะจะได้ไม่ใช้ คานนเนี่ยบอกว่าคานนไม่ดี
ไปหมดแล้ว
หยอกหยอกนะหยอกนะ
ไม่หมดอะมันร้อนนะ
ของพ่อพยอมใหม่อีกที
มันฮีท
เอาพยอม
ผมชอบมากนะฮะคำสอนอาจารย์พยอมอาจารย์พยอมพูดไว้คำหนึ่งประโยคนึงดีมากเลยอาจารย์พยอมบอกว่าอย่าเกลียดกันเต็มที่ เก็บไว้ดีกันวันหน้าบ้าง คือคนเราผมมองว่าจริงๆโดยลึกๆแล้วคนเรามันไม่ได้เกิดมาเพื่อเกลียดกันนะอาจารย์แต่ว่าบางอันมันเห็นไม่เหมือนกันอาศัยทิฏฐิอะไรกันชนกันมันก็ทำให้เหมือนว่าเป็นศัตรูกันแต่ผมว่าจริงๆแล้วคนมันเกิดมาด้วยความรักนะ ถ้ามันไม่มีความรักมันเกิดมาไม่ได้หรอกไม่มีใครเบ่งถูกเบ่งออกมาด้วยความเกลียดชังนะอาจารย์ถูกเบ่งออกมาด้วยความรักความปรารถนา
ไปรีบออกไปจากฉันเลยฉันจะเกลียดแกไม่ค่อยมี
ไปกัน ไปกันครับ
ผมว่าไม่ใช่
อะไรนักหนาของคุณเนี่ยเริ่มจะเกลียดคุณแล้วเนี่ย
เป็นไรอ่ะ
อาตมาจะไม่ตัดนะเพราะว่ากล้องพี่หมอปลาแกกากอาตมาจะเอาไปลง
3-4 รอบเลย5 นาที10 นาทีหลังๆชักจะ2 นาทีแล้ว
แบตจะหมดแล้วเหมือนกันโอเคฝากไว้แค่นี้นะมั้ง
อีกนิดหนึ่งพี่ฝากนิดหนึ่ง
โอเคนะ อ่ะฝากเลยฮะอาจารย์แบต
เราจะแป๊บแป๊บแป๊บ
อีกนิดเดียวเองเท่านั้น
อย่าเพิ่ง
โอเคพร้อมครับ
ต่อเลยลูกต่อเลย
อ้าว
พร้อมครับ
นะฮะ
ก็
ฝากไว้
อย่าเกลียดกันเต็มที่
เอาไว้ดี
เหลือเอาไว้ดีกัน
วันหน้าบ้าน
ชอบจังเลยอ่ะ
นะ
ถ้าจะเกลียดเราบอกก็อย่าเกลียดเต็มที่เลยเผื่อเอาไว้ดีบ้างถ้าจะรักก็ถ้ารักรักเต็มที่ไปเลยได้ไหม
ได้
ถ้ารักรักเต็มที่ไปเลยแต่ถ้าเกลียดอย่าเกลียดเต็มที่นะเพราะว่าอนาคตเราอาจจะได้เจอกันได้ร่วมงานกัน
ครับ ครับหรืออาจบางเรื่องต่อไปข้างหน้าเราอาจจะเห็นเหมือนกันตรงกันก็ได้
ได้ อยากจะได้ช่วยเหลือกันก็ได้โอ้ยชอบจริงๆรุ่นพ่อก็คือรุ่นพ่อเนาะ
ใช่ครับ ครับอ่ะฝากแบบอาจารย์พยอมฮะปิดแบบอาจารย์พยอม
นะ สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดจะเกิดปัญหาสติมาหมาไม่กัดสติถูกกัดมักจะกัดกลับมานะที่พูดเนี่ยไม่ได้สอนใครสอนตัวเองล้วนๆตอนนี้ทุกอย่างที่สอนคนอื่นนะ10 กว่าปี20 ปีที่ทำงานมาช่วงนี้เอามาสอนตัวเองโลกธรรม8 ประการ จงคิดทุกคำที่พูด ทุกอย่างเลยตอนนี้ลุมไปที่ตัวเองเลยเอามาสอนตัวเองนะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็อันนี้บอลหน่อยก็ให้อภัยกันเจริญพร
สาธุ
สมปองเขาก็ดีเคยร่วมงานเขา เขาก็น่ารัก
พูดงี้แหละ
ลอง ท่านก็ทำประโยชน์วัยรุ่นชอบ
เขาก็ดี
อีกนิดหนึ่งหลวงพี่ครับหลวงพี่ไพวันครับหลวงพี่คิดไหมว่านี่มันอาจจะเป็นเวรกรรมของพี่หรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นโสสิพุทธะ
ท่านเยอะ
นู่นนี่นั่นที่หลวงพี่ไปลงพื้นที่มากับผม
ไม่ถ้าเวรกรรมให้อาตมาอาจารย์สมปองก็ไม่ควรโดนนะ อาตมาว่ามันคงไม่ใช่แล้วแหละ
สรุปไม่ใช่อิทธิฤทธิ์ของสาวกเหล่านั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ
อ่า
เดี๋ยวหลายคนจะว่านี่เป็นอิทธิฤทธิ์ถ้าเป็นอิทธิฤทธิ์จริงอะหมอปลาคงจะตายหาก่อนฮะ
ว้ายคุณชี้ช่องนะเนี่ยเขาเคลมเลยแล้วเนี่ย
กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
นี่
อ่า
โยโนสุขังพลังรักกันรักกันนะทุกท่านนะ
พอ
โอเค